ครับผมกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับและนี่คือช่วงเรื่องดังปังๆนะฮะ
ค่ะ
ความเหมือนกันของคนถูกลอตเตอรี่กับนักกีฬาอาชีพ
แหมพูดแบบนี้การอีก2วันมันก็จะถึงเวลาของนักล่าฝัน16วันครั้งแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี่คุณกำลังจะบอกว่า มันเหมือนกันในเรื่องของการ
ถูกลอตเตอรี่ไง
ถูกลอตเตอรี่แล้วมันจะไปเหมือนกันยังไง
ใช่ อ้าวคือบอกเลยว่าอ่ะให้คิดอย่างนี้ก่อนสมัยนี้เนี่ยนะ เวลาเราจะซื้อลอตเตอรี่เราก็อยากจะหวังรางวัลใหญ่ๆถูกป่ะ
ครับ
อันนี้จะพูดถึงแบบสำหรับคนที่ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะเพราะหลายคนทราบกันดีว่านักกีฬาอาชีพเนี่ยเวลาได้ค่าตอบแทนเนี่ยมันสูงมากนะ
นะฮะ สูงจริงๆ
ยิ่งถ้าเป็นแบบระดับแบบโหตัว top ๆอย่างเงี้ย
ปีหนึ่งเป็นกี่พันล้านน่ะว่าไปสิ
ใช่อ่ะอันนี้เริ่มเห็นภาพยังว่าเขาจะมีอะไรที่อย่างน้อยเหมือนกัน
นะครับ ถูกรางวัลใหญ่เหรอ
เงินเยอะมาก
อ่าฮะ
ใช่ไหมอ่ะคนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็เงินเยอะมาก
อ่าอ่าอ่า
ส่วนนักกีฬาอาชีพก็เงินก็เยอะมากๆ
อ่า
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ายกตัวอย่างนี่ขนาดแค่บ้านเรายกตัวอย่างบ้านเรานะรางวัลที่1รางวัลที่แบบรางวัลต้นๆอ่ะก็เป็นล้านอ่ะ
ครับ มันทุกวันที่16 สิงหาทุกวันที่1ทุกวันที่16
ใช่16วันครั้งก็คือแบบรางวัลใหญ่ๆก็เป็นล้านแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่อเมริกาค่ะเนี่ยเขาจะมีการประกาศผลรางวัลลอตเตอรี่ก็คือรางวัลแจ็คพอตที่เรียกว่า
ครับ ครับ
Powerball ในวันที่ 23 สิงหาคมซึ่งเป็นรางวัลที่ใหญ่มากๆแล้วจับรางวัลทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะแต่ก็ไม่ได้รับประกันนะว่าทุกครั้งที่จับเนี่ยจะมีคนถูกรางวัลแจ็คพอตหรือเปล่าแต่ถ้าถูกขึ้นมาแปลเป็นเงินไทยนั่นก็คือ650ล้านบาทค่ะ
ให้ตายเถอะ
คุณพระ
อยู่ยาวๆสบายตลอดชีวิตไม่ต้องทำอะไร
คิดแบบนี้เหรอไม่ใช่
คุณ650ล้านบาท
อ่ะเอางี้ดีกว่าใช้คำว่าส่วนน้อยละกันที่จะอยู่ยาวๆได้ตลอดชีวิต
อ่ะบอกว่านักกีฬากับคนที่ถูกลอตเตอรี่นะครับผมมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ
ค่ะ
การใช้เงินจำนวนมากจำนวนมหาศาล ได้หมดภายในเวลาอันสั้น
เนี่ย
นะครับหรือที่รู้จักกันที่เรียกว่า Lottery Winner Syndrome หรือว่าอาการคนถูกลอตเตอรี่
โอ้โห
คือ เหมือนกันทั้งสองอย่างคือได้เงินมาเยอะ นักกีฬาได้เงินมาเยอะรีบใช้
แล้วก็รีบใช้ ใช่ไหมคะนี่เลยค่ะจากสถิตินะคะในอเมริกาเนี่ยพบว่า
นะครับผม
75% ของคนที่ถูกลอตเตอรี่เงินมหาศาลเนี่ยเขาจะหมดตัวภายในเวลา 5 ปีด้วยกันค่ะเช่นเดียวกับ 78% นะคะของนักอเมริกันฟุตบอล NFL เนี่ยที่หมดตัวภายใน 2 ปีหลังจาก retire
เอ้ยทำไมเขาใช้เงินกันเก่งขนาดนั้นน่ะ
ใช้เร็วมากจริงนะคะส่วนนักบาสเกตบอล NBA 60% ค่ะหมดตัวภายใน
ครับ
5 ปีหลังจาก retire อันนี้นานหน่อย
นานหน่อยก็คือยังมีการบริหารเงินที่ดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับครับผมจากรายงานของมูลนิธิ Expro นะครับหรือว่ามูลนิธิอดีตนักกีฬาอาชีพซึ่งเป็นมูลนิธินะครับที่ช่วยเหลืออดีตนักฟุตบอลอาชีพในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์นะครับผมมีรายงานที่น่าตกใจว่า3ใน 5 ของนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม กลายเป็นบุคคลล้มละลาย ภายใน 5 ปีหลังจากที่ retire จากการเป็นนักฟุตบอลแล้ว
โหเยอะมากนะ3ใน5
คือหลังจาก5ปีแล้วก็คือเป็นบุคคลล้มละลายเลย
ล้มละลายเลยนะไม่ได้แค่ว่าแบบ
แปลว่าเงินเก็บที่คุณมีจากพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ไม่มีตังค์อะไรเงี้ย หมด
หมดภายใน5ปี
ใช่ค่ะ
โอ้ my god
ซึ่งเขาให้เหตุผลอย่างนี้ค่ะว่าเกิดจากการที่ไม่ยอมออมเงินไว้เผื่อในอนาคตเลยหรือว่าอาจจะออมไว้แค่นิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ไม่มีรายได้เข้ามาแล้วหลังจากที่ตัวเองเนี่ย
ครับ
retire หรือว่าเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยก็เลยใช้เงินเก็บเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครออมน้อยหรือว่าเก็บเงินน้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นเงินมันก็จะหมดอย่างรวดเร็ว
อืม ซึ่งสูตรสำเร็จของนักกีฬาอาชีพหลายคนนะครับผมก็คือเรื่องของการ พอเราได้เงินมาเยอะเนี่ยก็คือการซื้อบ้านหลายหลังซื้อพวกของที่เป็น
ค่ะ อืม
เครื่องประดับต่างๆหรูหรานาฬิการถลาต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้พวกของเหล่านี้มันทำให้เราเนี่ยหมดเงินไปกับมันได้เร็วมาก
ใช่นะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยก็อย่าน้อยใจไปหรือว่าจะไปอิจฉาคนที่เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้นำมาซึ่งความสุขสุดยอดเหมือนที่หลายๆคนเคยวาดฝันเอาไว้เลยนะ
ๆครับ จริงเหรอ
เพราะว่าจากการศึกษาเนี่ยนะคะของ University of California Santa Barbara เนี่ยเขาเนี่ยเคยไปศึกษากลุ่มที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ในเนเธอร์แลนด์
ครับ
ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยนะคะเงินรางวัลที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยประเมินเขาบอกว่าประเมินจากเงินเดือนก็คือ8เดือนของเงินเดือนตัวเองเนี่ยพบว่าไม่ได้ทำให้มีความสุขเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว
อ่าคือมัน ก็จริงนะคือคนที่เราทำงานแล้วก็เราก็ได้เงินเดือนสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีมันเห็นค่าของเงินมากกว่าคนที่บางทีเราได้เงินมาจำนวนมหาศาลในเวลาอันสั้น
ค่ะ ใช
เราคิดว่าแบบโหมันเงินมันได้มาเร็วเนาะ
่ ใช่คือกลายเป็นว่าผลการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าความสุขของเราอ่ะมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราอ่ะทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงในแต่ละเดือนแล้วก็แลกมาด้วยค่าตอบแทน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ความสุขจากการที่ฟลุกถูกอ่ะเราจะมีความสุขแค่ตอนฟลุกถูก
เป็นความสุขช่วงสั้นๆณตอนนั้น
ใช่แต่ว่า หลังจากนั้นน่ะพอเรามีเงินเยอะแล้วอ่ะเราก็จะไปซื้ออะไรแบบที่เราไม่เคยซื้ออ่ะซื้อแบบซื้อทุกอย่างที่มันแพงที่มันเคยอยากได้แต่สุดท้ายแล้วความสุขนั้นมันจะไม่พอมันก็จะรู้สึกว่าอยากสุขอีกอยากสุขอีกแล้วสุดท้ายเงินก็หมดในที่สุด
อ่า ใช่ อืม
แบบเนี้ย
เพราะว่าผมเชื่อว่าแล้วก็มีหลายคนรู้สึกว่าความเป็นมนุษย์อะเนาะมันจะแสวงหาความสุขในช่วงต่อๆไปของชีวิตคือบางทีแบบเรามีความสุขในระดับหนึ่งแล้วล่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่
แต่วันหนึ่งเราก็คงจะอยากมีความสุขมากกว่าระดับเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีที่เรามีความสุขกับเงินจำนวนมากแล้วแล้วเราบางทีได้รางวัลแจ็คพอตได้เงินมหาศาลแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็คงรู้สึกว่า
ใช่
มันก็แค่เงินก้อนใหญ่ๆอะแล้วเราก็อยากใช้มันหมดไปกับสิ่งที่เราอยากได้
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะไม่เห็นคุณค่าของเงินเหล่านั้นก็ได้
ถูกต้อง
นะครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมตินะวันหนึ่งเราเกิดเป็นผู้ที่โชคดีขึ้นมา
ครับ
ถูกลอตเตอรี่หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้เนี่ยทำงานแล้วแบบได้ค่าตอบแทนหรืออะไรเยอะๆเรื่องการออมหรือว่าการวางแผนชีวิตให้ดีอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตอ่ะเกิดอะไรขึ้นมาแบบที่เรารับมือไม่ทันอย่างยกตัวอย่างเช่นช่วงวิกฤตแบบนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ
เราก็จะสามารถผ่านวิกฤตแบบนี้ไปได้อาจจะประหยัดลงหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เราผ่านพ้นไปได้ค่ะ
ใช่ครับคือข้อมูลต่างๆที่มาเนี่ยเป็นสิ่งที่เตือนให้ทุกคนได้ใช้เงินอย่างระมัดระวัง ให้ทุกคนได้รู้ค่าของเงินเนาะ
อืม
ว่าแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยควรจะเก็บเอาไว้เพื่ออนาคตของเราเพื่ออนาคตของครอบครัวเรา
ค่ะ
นะครับผม